ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจาก Technix มานะครับ ก็คือชุดไส้ในตลับไส้ใน Cartridge Kit ของ Yamaha WR155R แน่นอนครับ Yamaha WR155R เป็นรถยอดนิยมในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะว่ามีทะเบียนซื้อขายได้ง่าย แล้วก็สามารถเข้าป่าได้ด้วย ขี่บนถนนได้ด้วย ซึ่งโช้คของ WR ตัวนี้เดิมๆไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับผมเต็มที่เราก็สามารถเปลี่ยนของค่าน้ำมันได้ แต่ว่าถ้าเราเอาค่าของน้ำมันที่หนืดเกินไป มันก็จะทำให้โช้คมันแข็ง แต่การ rebound ดีขึ้นนะครับผมมันจะได้อย่างเสียอย่าง เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาตรงนั้น โดยการเพิ่ม performance ด้วยตลับไส้ใน Cartridge Kit ของ Technix ญี่ปุ่น เดี๋ยวจะเอาชุดไส้ในให้ดูนะครับ นี่คือตลับไส้ในของ Technix นะครับผมจะชื่อว่า Technix Racing Innovation Cartridge หรือว่าเรียกกันว่า Trick นะครับผมตัวนี้สร้างขึ้นมาสำหรับ Yamaha WR155R โดยเฉพาะเลย ข้อดีของตัวนี้คือวัสดุที่เป็นพรีเมียมนะครับ ตรงแม่นยำทุกจุดทุกไมครอนเลย ข้างในจะมีวาล์วอยู่นะครับผมจะมีวาล์วอยู่ด้านล่าง ซึ่งวาล์วด้านล่างตัวนี้ก็คือตัว compression ส่วนด้านตรงกลางตรงนี้นะครับผมที่ขึ้นลงตัวนี้คือ rebound สามารถปรับแต่งกันได้ง่ายๆในสนามเลยด้วยการหมุน นะครับหมุนไขควงแบนตัวนี้ก็สามารถด้านบนสามารถกำหนดตัว rebound ด้านล่างสามารถกำหนด compression ได้ มันก็เลยทำให้ Yamaha WR155R ของคุณที่เป็นรถทั่วไปนะครับผมกลายเป็นรถแข่งสนามได้เลย สามารถปรับได้ทุกพื้นที่เลยนะครับผมด้วย Cartridge Kit ตัวนี้ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในโช้คเดิมของคุณแน่นอนโช้คเดิมของคุณต้องส่งมานะครับผมก็จะมีกระบอกนอกกับกระบอกใน ส่วนอย่างอื่นเราเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมซีลเราก็เปลี่ยนไปของ SKF Low Friction ให้มีการตั้งค่าตามน้ำหนักให้นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเป็นน้ำมันสำหรับออฟโรดโดยเฉพาะจาก Technix นำเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วยนะครับคุ้มค่ามากมาย ราคาตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 29,900 บาทครับ พร้อมติดตั้งตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ซีล SKF ของคุณฟรีด้วยนะครับผมสำหรับชุดนี้ก็สามารถจับจองกันได้ เพราะว่าอันนี้เป็น handmade ต้องทำทีละอันนะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นนำเข้ามาอ๋อลืมบอกไปนะครับผมสปริงที่อยู่ในตัวโช้คนะครับผมก็จะมาอยู่ในนี้ด้วย เราจะใช้สปริงเดิมนะครับผมเพราะว่าค่า K ของสปริงมันก็เท่ากันอยู่แล้วครับลากันไปก่อนครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อ Technix Thailand ได้เลยสินค้าพอมีนะครับ ก็ราคา 29,900 เปลี่ยน performance รถเดิมๆให้เป็นรถแข่งได้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากมาย แล้วลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดของดีๆ นะครับผมเทคโนโลยีดีๆ เกี่ยวกับ suspension จากญี่ปุ่น Technix Thailand แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ